สวัสดีครับผมมื้อนี้พามาเลาะเบิ่งมหาลัยมหิดลนะครับผม นี่ก็จะเป็นวงเวียนนะครับ วงเวียนหอพัก หอพักนะครับ วงเวียนหอพักนี่เป็นหอพักร่วม หอพักนักศึกษานะครับ เฮ็ดอยู่ อ่าตีนภูนะครับ มหาลัยมหิดล ก่อสร้างใหม่นะครับ บ่ทันเสร็จสิ้นนะ พื้นที่นี่ก็ ประมาณว่ามัน หลายร้อยไร่อยู่นะครับ มหาลัยขึ้นใหม่นะครับน่าจะเป็นศูนย์ ศูนย์ย่อยออกมาจากในเมืองนะครับ ในเมืองนี่สิเป็นมหาอ่าอยู่ข้าง ศาลศาศาลากลางก็เอออยู่ศาลากลาง เนี่ยสิเป็น ค่อยเป็นถนนเชื่อมต่อกันนะครับน่าจะเฮ็ดขึ้นหลายกำลังเป็นมีตึกสองตึกนะครับ เจ้าก็เร่งก่อสร้างนะครับ เร่งก่อสร้างอยู่ น่าจะเปิดหลายสาขาอยู่นะครับ มหาลัยมหิดลก็ว่าสิสร้างแต่หลายปีแล้วครับเพิ่งมาสร้าง นะครับ นี่จะเป็น ตึกวิจัยบ่จักครับตึกวิจัย ตึกวิจัยงาน ใหญ่เลย เป็นผู้รับเหมา ตึกแบบใหญ่เลย มหาลัยมหิดลศูนย์ศูนย์ฝึกอบรมและปฏิบัติการนะครับตัวนี้ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนนะครับ พวกเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับด้านมหาลัยนะ